สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูคอร์นเฟลกคาราเมลครับหลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำ3เซียนทอดสมุนไพรไปนะครับเพื่อนๆก็บอกว่าอร่อยมากแล้วก็หยุดไม่อยู่เลยทำให้นึกถึงเมนูนี้ขึ้นมาบอกเลยว่าอร่อยทานเพลินแล้วก็หยุดไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับเมนูนี้จะออกรสชาติหวานนำเค็มตามมีความมันๆหลายรสชาติแถมมีความอมเปรี้ยวจากลูกเกดด้วยนะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆทำครั้งหนึ่งนี่เก็บไว้ได้นานๆเลยนะครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องถูกใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นคอร์นเฟลกอันนี้เพื่อนๆเลือกยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณ200กรัมครับต่อไปเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ100กรัมเม็ดฟักทองอบ30กรัมอัลมอนด์อบ30กรัมลูกเกด30กรัมน้ำตาลทรายขาว70กรัมเนยสดชนิดจืด80กรัมนมสดชนิดจืด30กรัมเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายแดง5กรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาทำคาราเมลกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็นำเนยสดชนิดจืดใส่ลงในหม้อตามด้วยน้ำตาลทรายขาว นมสดชนิดจืดเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับจากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับพอละลายเข้ากันดีแล้วเราตั้งต่ออีกสักครู่หนึ่งให้คาราเมลเนี่ยเป็นฟองเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ข้นหนืดขึ้นเป็นอันใช้ได้ครับต่อไปเรานำคอร์นเฟลกใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ เม็ดฟักทองอบแล้วก็แอลมอนด์อบครับสุดท้ายเราใส่ลูกเกดลงไปเพิ่มความหวานอมเปรี้ยวจะได้ช่วยตัดเลี่ยนครับเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับจากนั้นเราก็นำคาราเมลมาราดลงไปครับ daddy จะแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับส่วนผสมมันจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับพอเราใส่คาราเมลลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ พอส่วนแรกเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่คาราเมลที่เหลือลงไปครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าต่อให้คาราเมลเคลือบทุกอย่างให้ทั่วเลยครับ ขั้นตอนนี้คอร์นเฟลกของเราจะยังไม่กรอบนะครับเพราะว่าคาราเมลที่เคลือบอยู่เนี่ยก็จะมีความหนืดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปอบต่อให้คาราเมลที่เคลือบอยู่เนี่ยมันแห้งแล้วทุกอย่างก็จะกรอบแล้วก็เก็บได้นานครับ เรานำถาดสำหรับอบมารองด้วยกระดาษไขนะครับเวลาที่เรากลับเนี่ยตัวคาราเมลจะได้ไม่ติดกับถาดครับเสร็จแล้วเราก็เทคอร์นเฟลกลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยครับ พยายามเกลี่ยให้บางๆทั่วๆกันตัวคอร์นเฟลกจะได้โดนความร้อนทั่วถึงครับ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบรอบแรกประมาณ 10 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอวอร์มเตาครบ 10 นาทีเราก็นำคอร์นเฟลกเข้าไปอบได้เลยครับ Daddy จะอบถาดล่างสุดนะครับ ตัวไฟบนจะได้ไม่โดนหน้าคอร์นเฟลกแรงเกินไป ตัวสีจะได้ไม่เข้มครับ พอเราอบครบ 10 นาทีเราก็นำออกมากลับด้านครับ กลับด้านบนลงไปด้านล่าง ตัวด้านล่างจะได้โดนความร้อนทั่วๆกันครับ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยคอร์นเฟลกให้กระจายให้ทั่วเต็มถาดครับ จากนั้นเราก็เข้าไปอบต่ออีกประมาณ 5 นาทีครับ พอเราอบครบ 5 นาทีคาราเมลที่เคลือบคอร์นเฟลกก็แห้งพอดีเลยครับ แต่ตอนนี้ตัวคอร์นเฟลกจะยังไม่ค่อยกรอบนะครับ เราก็เลยจะต้องเอาไปเป่าลมหรือว่าไปผึ่งให้มันเย็นก่อนนะครับ พอเย็นแล้วเนี่ยตัวคอร์นเฟลกก็จะกรอบทั่วทั้งชิ้นเลยครับ Daddy จะนำไปเทใส่ในกะละมังใบใหญ่ๆนะครับ จากนั้นเราก็ไปคนหน้าพัดลมสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวคอร์นเฟลกเนี่ยมันเย็นสนิท ทีนี้มันก็จะกรอบร่วนทั่วทั้งชิ้นเลยครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูคอร์นเฟลกคาราเมลครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยทานเพลินแบบหยุดไม่อยู่เลยนะครับ สูตรนี้ตัวคาราเมลของเราจะไม่หวานมากนะครับ จะมีความหวานหวานมันๆนัวๆแล้วก็มีความหอมของเนยด้วยนะครับ ความมันนี้ก็จะได้จากถั่วอีกหลายๆชนิดที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆด้วยลูกเกดทำให้เวลาเราทานเนี่ยก็จะทานได้เรื่อยๆแบบไม่เลี่ยนด้วยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ